อ่าสวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่องกีตาร์วันละคอร์ด วันนี้เราจะมาสอนคอร์ดที่มีชื่อว่า D major เซเว่น แบบทาบสาย อ่า D major เซเว่น แบบทาบสายจับยังไงนะครับ มาเริ่มกันเลย ครับที่นิ้วชี้นะครับ ทาบไปที่ช่องที่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ทาบลงไป ต่อไปนิ้วกลางนะครับ กดไปที่ช่องที่หก นิ้วชี้ช่องที่ห้า หก นะครับ ในสายที่สาม หนึ่ง สอง สาม นะครับ ต่อไปนิ้วนางนะครับ กดไปที่ช่องที่เจ็ด ห้า หก เจ็ด ในสายที่สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ แบบนี้ เสร็จแล้วต่อไปนิ้วก้อย กดไปที่ช่องที่เจ็ด ช่องเดียวกับนิ้วนางนะครับ แต่สายที่สอง หนึ่ง สอง จะได้คอร์ด D major เซเว่น แบบทาบสายนะครับ เสียงประมาณนี้ อ่าขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ